เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีชาว Garena Free Fire Thailand กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเซตสกิลเด็กแรงที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็ได้ข่าวว่าค่อนข้างที่จะโกงครับ เล่น combo กับปืนฟาร์มานะครับ ยิงแบบ สองสาม เม็ดร่วงนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่ามันจะโกงจริงหรือเปล่านะครับสำหรับ
Okay.
เซตสกิลเด็กแรงในวันนี้นะครับก็ก่อนที่จะไปดูกันในเกมนะครับ เรามาดูทางด้านของเซตสกิลกันก่อนเลยนะครับ ก็เซตสกิลที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตระยะไกลนะครับ ยิงแรงสำหรับเด็กแรงนะ ก็ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นมาโล่นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความเสียหายตามระยะห่างสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญนะครับศัตรูที่ติดสถานะ mark นะครับ จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เล่น combo กับโมโคนี่โหดจัดนะครับคุณดู ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นไคลอสนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มนะครับในการโจมตีแต่ละครั้งนะครับศัตรูที่มีโล่หรือเกราะจะถูกลดค่าโล่ความทนทานลง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับนะครับสำหรับตัวนี้เจาะเกราะแรงนะครับคุณดูตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นลูน่านะครับ ตัวนี้ไม่พูดเยอะนะครับ เพิ่มอัตราการยิง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆหนึ่งนัดที่ยิงโดนศัตรูนะครับ จะเปลี่ยนอัตราการยิงเป็นความเร็วเคลื่อนที่แทนนะครับ สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูน่า ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโมโคนะครับ ก็ทำการหมาย เขาเรียกว่าไงติด mark นะครับ ก็ mark ศัตรูนะครับระยะไกลนะครับ combo กับตัวมาโลนี่โคตรโกงนะครับสำหรับ โมโคกับมาโลนะครับ combo กันนะครับเพราะว่ามาโลมันจะ ศัตรูที่ติดสถานะ mark จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยิงโคตรแรงครับ เราไปดูกันในเกมดีกว่าว่ามันจะโกงขนาดไหนนะครับ ก่อนที่จะไปดูในเกมครับนี่เลยนะครับ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็ขาดไปไม่ได้นะครับสำหรับตัว แฟกตัวนี้นะครับสำหรับไว้รองหลังนะเผื่อโดนยิงจากด้านหลังนะครับคนดูนี่ก็จะเป็นเซตสกิลเด็กแรงที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าคนดู let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องร้านนี้เลยเทพฮับบริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกถูกกว่าเติมเองและยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมเร็วเติมคุ้มต้องเทพฮับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วจังหวะนี้ผมก็โดดมาที่เมืองพีคนะครับ ก็เหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างหลังผมหนึ่งตี้นะครับ ผมก็โดดมาจังหวะนี้ผมโดดมาที่เมืองพีคคนเดียวเลยครับ ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่าเพราะผมเล่นเซตสกิลเด็กแรงไหวอยู่แล้วนะครับ โดดมานะครับก็เก็บปืนเลยนะครับ จังหวะนี้ได้พาราฟาวมาครับ วิ่งมาแบบนี้ จังหวะนี้ไล่ตามเลยนะครับ นี่ไงดอกละห้าสิบหกดอกละห้าสิบหกดาวไปหนึ่งนะครับ เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เห็นแบบๆอยู่ไหนอยู่ไหนซับก่อนเลยกัน โอเค ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าโอ้โหโดนโดนติดหมาผมไปเมื่อกี้ก็เจ็บอยู่นะครับ โอเคแล้วได้มาคิวหนึ่งเลยครับ เหมือนจะมีตี้หนึ่งนะตรงนี้ โอเคฟาร์มก่อนนะฟาร์มก่อนครับอุ้ยอุ้ยโดนมาเหมือนกันนะครับพันยาก่อน โอเคปืนพาราฟาผมก็แรงนะครับคุณดูอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยปืนซองซองรัวโอเคเก็บมาก่อนนะ แล้วก็กระโปรงกระเป๋าอยากได้เกาะนะครับจังหวะนี้เหมือนเหมือนผมได้ยินเสียงเท้านะครับซ้ายขวามือโผล่มาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับดาวหนึ่งตามบอลเลยข้างหน้าผมจะมีตัวหนึ่งแบบนี้ดาวครับโอเค ซ้ำเลยนะครับ นี่ซ้ำก่อนเลยเจอเซต skill เด็กแรงผมไปก็มาดิครับ โอเคสองยาวเหมือนแล้วผมได้ยินเสียงเท้านี่ไงเสื้อส้มเรียบร้อยอย่างนี้ดาวเฮ้ยไม่ดาวนะครับอันนี้ตุยแล้วนะครับผม โอเคจังหวะนี้ผมก็เก็บไปสี่นะครับคนดูก็เก็บหมดตี้เลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเซต skill นี้นะครับคือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโดยผมยิงแป๊บเดียวร่วงเลยนะ โอเคแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าตัวหนึ่งหรือตีหนึ่งนะเหมือนจะมีตีหนึ่งนะครับมันยิงกันนะ โอเคจังหวะนี้เซต skill เราก็พร้อมแล้วเอาพาราฟาเปิดหัวเลยดีป่ะแบบนี้ก็โดนไปห้าสิบเรียบร้อยเจ็บ ตามด้วยปืนชาร์จดาวหนึ่งโอเค ซ้ำเลยนะครับคนดู ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยโอเคแล้วเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอ่าศัตรูยิงเฮ้ยแล้วเราได้ฟาร์มาสแล้วโอเค จังหวะนี้ผมได้ปืนฟาร์มาสมาแล้วนะครับผมข้างหน้าผมเมื่อกี้เห็นมีตัวหนึ่งนี่ไงเอาไปทีสองทีนะ จังหวะนี้อยากวัดเชิงไหมน้องบ่าวน้องบ่าวอยากวัดเชิงไหมโผล่หัวมาสิ โอเคไม่โผล่มาผมก็เอาระเบิดยัดไปนะครับคนดูจังหวะนี้ต้องออกมาแล้วล่ะเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ดาวโอเค ได้มาคิวอีกคิวหนึ่งนะซ้ำเลยแล้วกัน อุ้ยวงพีผมว่าได้มาหกคิวเลยนะครับผมลงมาคนเดียวนะเพราะผมบอกเพื่อนให้ลงมาเพื่อนไม่ลงนะเพราะว่าบอกเพื่อนบอกว่าตึงนะสำหรับเมืองพีค มาเรามาดูกันดีกว่าว่าจังหวะนี้ผมจะเอ้ยมาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้ผมจะได้กี่คิวนะครับคนดู ไม่รู้ว่าวงพีคอะศัตรูหมดหรือยังนะเดี๋ยวเรามีเหรียญตอนนี้ผมมีเหรียญพันหนึ่งนะเหมือนข้างหน้าจะมีอีกตัวสองตัวนะ โอเคจังหวะนี้ฟาร์มาเราได้เฉิดฉายแล้วล่ะ ดาวครับแบบนี้ดาวโอเคโคตรแรงนะ ฟาร์มาผมไปกิน จังหวะนี้เข้าชาร์จด้วยสองรัวเรียบร้อยดาวโอเค ซ้ำเลยนะครับคุณดูซ้ำเลย ซ้ำซ้ำโอเค เฮ้ยผมได้มาแปดคิวนะจังหวะนี้ได้มาแปดคิวแล้ว ตอนนี้เหรียญผมก็มีอยู่อ่าพันหกนะเดี๋ยวเราจะไปแลกทางด้านของเขาเรียกว่าชิปอัพฟาร์มาร์กันดีกว่าคนดูเฮ้ยนี่เล่นวูดสองกระบอกเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนซองผมก็จะหมดนะครับโอเคเฮ้ยเจอกระสุนซองพอดีโอเคถือ ยาผมมีกี่กล่องเนี่ยหกกล่องนะ โอ้ยกระเป๋าสามโอเคเลย โอเคฟาร์มไปนะครับฟาร์มไปนะครับเหมือนข้างในยังจะไม่มีคนมาฟาร์มนะครับผมก็ได้แบบฟาร์มแบบอิ่มๆนะโอเคซื้อนี่ดีกว่าคนดูซื้อเขาเรียกว่าไงอะ ชิปอัพฟาร์มัสโอเคเดี๋ยวเราซื้อชิปอัพฟาร์มัสดีกว่านะชิปชิปชิปอยู่ไหนอยู่นี่ไงเอาไปห้าชิ้นโอเคห้าชิ้นก็เกินเอามาสามชิ้นนะครับโอเคเราอัพเลเวลสามเลยนะครับคนดู จังหวะนี้พร้อมบวกนะครับนี่ไง เจอสเต็ปยิงไปอีกที เฮ้ย มีคนไหม มีคนไหม เมืองพีค มีคนหรือเปล่า หรือเหมือนผมลืมซื้อเก็บเสียงมานะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเก็บเสียงกันก่อนนะ จังหวะนี้มันต้องใช้กับเก็บเสียงนะครับสำหรับฟาร์มาสนะ คือมันจะยิงแบบโคตรนิ่งนะครับคนดู โอเค จังหวะนี้เราลงไปหาเพื่อนดีกว่านะ เหมือนวงพีคจะไม่มีคนแล้วนะคนดู ผมได้เก็บเสียงมาแล้ว พร้อมบวก ขับรถไปดีกว่า ขับรถแซดไปเลยดีกว่า จังหวะนี้ ไป ขับรถ ขับรถล่อหน่อย ขับรถล่อหน่อย วงพีคไม่รู้มีคนหรือเปล่า แต่ผมได้มาแปดคิวแล้วนะครับคนดูจังหวะนี้ โอเค ผมก็ได้ทำการขับรถไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อมีศัตรูแบบ วิ่งอยู่นอกวงอะไรอย่างงี้นะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ในวงแต่อยู่ขอบๆนะ โอเค นี่ปืนอะไรเนี่ย ไม่เอา เอ็ม หนึ่งสี่ นะ เดี๋ยวเราลงไปเมืองข้างล่างดีกว่านะ เผื่อจะมี อ่า ตัวสองตัวให้ผมได้ยิงนะครับคนดู เฮ้ย เหมือนข้างหน้า อ๋อ นี่รถ ผมลอง test ยิงรถก่อนครับ นี่ไง โห โคตรแรงครับ คนดู ยิงรถแป๊บเดียวร่วง เมื่อกี้ผมแบบ หายใจไม่ออกนะครับ แบบแน่นจมูกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับคนดู มา เรามาตามล่าศัตรูกันต่อนะครับ อันนี้มีอะไร โอเค มีจับมานะ โอเค ได้จับสามมา โอเค อุ้ย airdrop จังหวะนี้ผมยืน airdrop เลยนะครับคนดู ตอนนี้ผมมีแค่เกาะสองนะครับ เราจะต้องการเป็นเกาะสี่นะครับ เพื่อเราจะได้แบบ อ่า แบบยิงศัตรูไวๆนะ แบบชิวๆ ไม่รู้ว่าวง ไม่รู้ว่าเมืองข้างหน้าผมมีคนหรือเปล่านะ ผมก็ได้ทำการเปิดโดรนไปนะครับ เผื่อจะเจอศัตรูสักตัวสองตัวนะ โอเค มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มีผมก็ฟาร์มเลยละกัน เกาะสามนะ โอเค ได้เกาะสามมานะ จังหวะนี้ผมก็ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะ ผมอยากได้เกาะสี่นะคนดู โอเค คนก็เหลือ อ่า สามสิบสามคนนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการ อ่า นั่ง Lamborghini ส่วนตัวผมอยู่นะครับ คนดู เนี่ย เฟี้ยวปะล่ะ เชดดู Lamborghini นี่ไง โอเค เหมือนจะมาเลเวลสามแล้ว อืม เกาะสี่ โอเค ได้เกาะสี่มาแล้วนะครับ เหมือนข้างหน้ามีตัวหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแวบๆ โอเค มีตัวนะครับ คนดู ตีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมยิงซ้ำเลย ไม่รู้ว่าคนละตัวกันหรือเปล่านะ อุ้ย โคตรแรงนะ เมื่อกี้ดอกละสี่สิบกว่าเลยนะคนดู โอเค เฮ้ยเฮ้ย มันยิงผมดู เอ้ย เพื่อนเบอร์สามยิงนี่ว่า เมื่อกี้ผมนึกว่าศัตรูยิงผมนะ จังหวะนี้ปาดซ้ายมา ปึ้ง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  ล่วง ล่วง ซ้ำเลยนะครับคนดู โอเค ดอกละหกสิบเนาะเมื่อกี้ ก็มาดิครับ วัดฟาร์มาร์ปะล่ะ เปิดเกาะสวนด้วย เรียบร้อยดาว โอเค ซ้ำเลยนะครับคนดู มีอีกตัวไหม มีอีกตี้ไหม มีอีกตี้ไหม หมดแล้วหรือเปล่า โอเค ได้มาสิบคิวแล้วนะครับ ตอนนี้คนเหลือสามสิบ คนนะครับ เก็บมาเกือบครึ่งแมปแล้วนะ จังหวะนี้คนมันก็ไม่ค่อยมีนะครับคนดูผมก็เลยทำการเอ่อซื้อนี่นะซื้อภารกิจล่าค่าหัวนะครับเพื่อจะไปไล่ล่าศัตรูกันครับเออศัตรูอยู่วงพีคเอ้ยอยู่พีคเลยเหรอเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราโหนสลิงไปนะครับคนดูจังหวะนี้เราต้องโหนสลิงไปแล้วล่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคผมอยากได้เป็นไอเนี่ยคนดูซองยาวอะแทนซองสั้นอะ หาซองยาวไม่เจอนะครับ ข้างหลังมีคนไหมข้างหลังมีคนไหมเดี๋ยวเราขึ้นพีคเลยนะครับคนดูเมื่อกี้ผมเปิดตาล่าอยู่แล้วโอเคอยู่ขวามือนะมีศัตรูอยู่ขวามือนะ โอเคมาดิจังหวะนี้ฟาร์มาสผมจะได้ออกลงหรือเปล่า วิ่งเลยวิ่งเลยจังหวะนี้ด่วนๆเลยด่วนๆเลย ไม่รู้ว่าจะมีตีหนึ่งหรือเปล่านะหรือว่าตัวเดียวนะ เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะคนดูอยู่ตรงไอ้นี้หรือเปล่าข้างล่างตรงไอ้นี้ตรงไหนอะตรงบ้านนี้หรือเปล่าบ้านเทาหรือเปล่าหรือว่าบ้าน L โอเคมีอะไรเนี่ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะอุ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เกลือนเลยนะครับคนดู ไม่ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะสำหรับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะเหมือนข้างหน้านี่ไงผมเห็นแล้วตัวหนึ่งไอตัวนี้นี่เอง มันเข้าบ้านไม้ไปเลยนะครับคนดู จังหวะนี้โผล่มาโดนฟาร์มาสผมนะเรียบร้อยดิแบบนี้ จังหวะนี้เรียบร้อยเอาเอาตั้งอย่างงี้ล่วงอย่างงี้ล่วงซ้ำเลยแล้วกัน โอเค ซ้ำแบบสวยๆนะ คนเหลือยี่สิบสี่คนแล้วนะครับคนดูผมได้มาสิบเอ็ดคิว โคตรตึงฟาร์มาสเลเวลสามผมยิงแบบแป๊บเดียวล่วงนะ โอเคจังหวะนี้เราก็ตามล่าหาศัตรูต่อเลยนะครับ ชิวๆนะชิวๆนะว่าขอบวงมีหรือเปล่า ข้างล่างเมืองนี้มีคนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยใครมาเบิ้ลรถอะไรแถวนี้เนี่ยถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับ แถวนี้ท่อค่อนข้างดังนะครับคนดู โอเคไม่รู้ว่าข้างล่างจะมีศัตรูหรือเปล่านะผมไม่กล้าไปไหนเลยอ่ะเพราะว่าแบบเผื่อแบบศัตรูวิ่งขึ้นมาเราจะได้คิวฟรีนะเพราะว่าผมอยู่มุมสูงนะตอนนี้มันเล่นค่อนข้างง่ายนะสำหรับฟาร์มัสเปิดหัวแบบระยะไกลเออโคตรเฟี้ยว เฮ้ยไม่มีคนจริงดิคนดูไม่มีคนเหรอ มีหรือเปล่าตรงเพื่อนเบอร์สามเบอร์สี่ เฮ้ยมีหรือเปล่า ฟาร์มาผมยังไม่ได้กินเลือดเลยนะเฮ้ยเหมือนจะเจอศัตรูหนึ่งตัวเมื่อกี้แวบๆเนี่ย เอาฟาร์มาผมไปกินดอกละหกสิบเมื่อกี้เจ็บอยู่นะครับ ก็มาดีครับติด mark นะเมื่อกี้ติด mark โดนความเสียหายเพิ่มขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ skill มาโลนะ โอเคโผล่มาโผล่มา โผล่มาแบบนี้เรียบร้อย down โอ้ยไม่ down นี่ตุยเลยนะครับโอเค อุ้ยถึงกับกดสไลด์เลยนะครับ มา ตรงจิ้งจอกเก้าหางมีคนหรือเปล่า ขึ้นพีคเลยดีกว่านะครับคนดูเหมือนตรงเบอร์หนึ่งจะมีคนนะเมื่อกี้ ที่ซูดเราก็ไม่มีแล้วนะครับเราอยากได้ที่ซูดนะครับเอาไว้แบบเล่นในวงไฟนะครับคนดูมันโคตรตึงนะ โอเคเมื่อกี้ผมเหมือนเหมือนจะเห็นอะไรแบบแบบ หรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ตรงเพื่อนเบอร์หนึ่งมีคนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่านะครับคนดูเหมือนจะอยู่ข้างล่างนะตอนนี้เหมือนอยู่ข้างล่างนะ เอฟาร์มาสผมจะได้ออกหรือเปล่าจังหวะนี้เพื่อนปล่อยปล่อยปล่อยผมขอฟาร์มาสผมขอฟาร์มาส จังหวะนี้โผล่มาโผล่มาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีฟาร์มาสลากหัวเรียบร้อยสามเม็ดพอ เฮ้ยนี่มันสามเม็ดหรือว่าสองวิหนึ่งวิแตกนะครับโคตรแรงนะฟาร์มาส โอเคตอนนี้คนก็เหลือเอ่อสิบแปดคนนะครับ วงก็เริ่มบีบเข้ามาแล้วนะ ศัตรูก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดนะครับผมแบบอยากอยากคิวนะจังหวะนี้อยากคิวมากเลยอะ โอเคเหมือนข้างล่างจะไม่มีคนเดี๋ยวเราเอ่อเข้าไปในกลางกลางเมืองดีกว่านะเผื่อจะเจอแบบ สองสามตีให้เราได้นัวอะไรอย่างนี้นะ โอเควิ่งไปยาวๆนะครับคนดู ตอนนี้ตีเราก็ครบอยู่ครบตีนะครับคนก็เหลือประมาณสิบหกคนนะตอนนี้ถ้ารวมเราด้วยนะคนดู โอเคข้างล่างมีคนหรือเปล่ามีคนหรือเปล่าไม่มี เดี๋ยวเจอฟาร์มาสผมนะถ้ามีอ่ะ โอเคเหมือนจะเห็นอะไรแวบๆนั่นก็คือเหรียญนั่นเองแต่เราไม่เก็บนะครับ โอเค ไปโหนสลิงไปดีกว่าออกหมอกตายเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเริ่มเหมือนข้างหน้าจะเจอศัตรูนะครับคุณดู อยู่หลังหินนะ จังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยดาวโอเค อุ้ยเจอฟาร์มาสผมระยะไกลโคตรแรงนะครับคุณดูไหนใครเล่นเซต skill นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกกันได้นะครับคนดูเซตนี้มันโกงขนาดนี้ใครไม่เล่นก็แปลกแล้วนี่ไงแป๊บเดียวล่วงซ้ำเลยโอเค ขอซ้ำหน่อยกันอยู่ในนี้หรือเปล่าหรือว่ามันตุยไปแล้ววะคนดู โอเคแล้วเหมือนจะมีตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเพื่อนมันหรือเปล่านะวันนี้เราเข้าไปสวนเลยเราเข้าไป เข้าไปนัวดีกว่านะครับ มามาเรียบร้อยแบบนี้ดาวเอ้ยตุยข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ข้างหน้าผมน่าจะอยู่หลังบ้านนะโอเคซ้ำตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน เหมือนจะอยู่หลังบ้านเนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นแบบแบบ ยิงผมเหรอโผล่มาโผล่มาครับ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 โผล่มา โผล่มาแบบนี้ลากหัวไม่โดน ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนี่ไงเรียบร้อยตายข้างหน้ามีคนลากหัวเรียบร้อยหุยลากหัวสองหัวติดนะครับคนดูโคตรโกงฟาร์มาสลากหัวโคตรง่าย นี่ไงอันนี้คือปืนที่แรงที่สุดนะครับคนดูสำหรับเซต skill เด็กแหลงก็ต้องฟาร์มาสเท่านั้นนะ โอเค เหมือนตรงเพื่อนเราจะมีคนนะครับเบอร์สี่นะ จังหวะนี้เราก็จะปล่อยให้เพื่อนเล่นเลยนะครับเพราะว่าเราได้มาสิบแปด kill นะครับคนดูครึ่ง map นะเออเกือบครึ่ง map นะ ไหนอยู่ไหนเพื่อนขอลาสักตัวสองตัวดิ พันยาโชว์เลยนี่ไงซ้ำเกาะโชว์เลย มีอยู่ตรงไหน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 เอ้ย จังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้มาที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้โคตรโหด ฟาร์มาสปืนแบกจัดเลยนะครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซตสกิลเด็กแรงนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ